ขอบคุณครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราวง Superblack นะครับ พวกเราสร้างสรรค์ผลงานเพลงนะฮะ แล้วก็มีเพลงมาฝากด้วยวันนี้ เพลงปันสุขนะฮะ สุขที่ได้ฟังเพลงสุขที่ได้ร้องเพลง สุขที่ได้เล่นดนตรี ให้ดนตรีปันสุข ในยามที่คุณท้อ ในยามที่คุณเศร้าใจ จะทุกข์มากเพียงไร ให้ดนตรี ปันสุข วันนี้มีภัยจากโวยร้าย ที่อยู่กันมาหลายปี เมื่อไรหนอจะหมดสักที มาเริ่มชีวิตวิถีใหม่ จงช่วยกันป้องกัน ล้างมือก่อนรับทานอาหารใส่แมสก่อนออกจากบ้าน เพื่อตัวเองและครอบครัวโซโล่ ในยามที่คุณท้อ ในยามที่คุณเศร้าใจ จะทุกข์มากเพียงใด ให้ดนตรีปันสุข สุขที่ได้ฟังเพลงสุขที่ได้ร้องเพลง สุขที่ได้เล่นดนตรี ให้ดนตรีปันสุข สุขที่ได้ฟังเพลงสุขที่ได้ร้องเพลง สุขที่ได้เล่นดนตรี ให้ดนตรีปันสุข ขอบคุณครับ
หืม กองหาย กองหายไปไหน มาแล้ว นะ เมื่อกี้ตุ้งตุ้ง ไปหน้าเหรอ เมื่อกี้จับได้ไง เท่าไหร่ลงมาได้ไง ไม่รู้อยู่ดีหาย
ครับ ปันสุขอีกสักเพลงนะครับเขียนมาเพื่องานนี้โดยตรงนะครับ
อันนี้เป็นเพลงของใครครับ
เพลงของวงสิฮะว่าวงเราสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็เอามาเล่นในงานนี้นะฮะ
ครับ
เพลงนี้ชื่อเพลงปันสุขอีกเพลงหนึ่งฮะ
ครับ
มาเรามาร่วมร้องบรรเลงมาร่วมร้องบรรเลงบทเพลงสร้างสรรค์ให้หายโศกคลายคลายเศร้าพันเติมพลัง ให้หัวใจ ทุกดวง ปัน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 สู่ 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 สู่ด้วยเสียงดนตรีดนตรีปันสู่ มาเรามารวมเล่นดนตรีมีกีตาร์มีกลองก็หิ้วกันมา ร่วมบรรเลงให้สุกุรามาเถิดมา เล่นดนตรีปันสุข ปัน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 สุข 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 สุขด้วยดนตรีดนตรีปันสุ ปัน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 สุข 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 สุขด้วยดนตรีดนตรีปันสุข ครับ วันนี้ก็เราก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจากสาขาพัฒนาการ 34 นะครับเรียนเชิญนะฮะ เราอยู่กันถึง 6:30 นนะฮะยังมีอีกหลายวงที่จะมาเล่นในวันนี้นะครับ วันนี้ขอนำเสนอบทเพลงของวง Superblack ที่เขียนขึ้นมานะฮะในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับ กี่ปีแล้วที่ทนมา อีกกี่ปีนาจะจากไป โควิดร้ายมหาภัย ต้องหลีกไกลจากมัน สวมใส่แมสมาล้างมือ นี่ก็คือสิ่งจำเป็น เว้นระยะตามกฎเกณฑ์ คือกฎเกณฑ์วิธีใหม่ ออกไปไหนที่จำเป็น เราไม่เห็นเชื้อโรคร้าย โอมิครอนเพิ่งมาใหม่ นี่คือภัยใกล้ตัวโซโล่ กี่ปีแล้วที่ทนมา อีกกี่ปีนาจะจากไป โควิดร้ายมหาภัย ต้องหลีกไกลจากมัน สวมใส่แมสมาล้างมือ นี่ก็คือสิ่งจำเป็น เว้นระยะตามกฎเกณฑ์ คือกฎเกณฑ์วิธีใหม่ เว้นระยะตามกฎเกณฑ์ คือกฎเกณฑ์วิธีใหม่ ขอบคุณครับ
กดวิธีใหม่นะครับ
วันนี้เราคุณหนุ่ม
ครับ
โดนกี่เข็มแล้วเนี่ย กี่เข็มละ
2 เข็มนะ
สองเข็มอ่ะ
ได้ข่าวเข็ม3เมื่อวาน
เมื่อวานนี่ปวดแขนอยู่เลยแต่ก็มาเล่นได้นะฮะเพราะเราต้องเตรียมการไว้
อ๋อ ยังจะของผมก็ยังไม่นัดเข็ม3รออยู่ให้ผมข้ามไปเข็ม4ก่อน
เอาแล้วแต่
แล้วก็ย้อนไปเข็ม3
พวกเราก็ฉีดไปเรื่อยๆนะฮะต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ เราฟังอีกหนึ่งบทเพลงนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงอีกกี่คนครับ กี่คนกี่ชีวิต ที่พัดพรากจากครอบครัว โรคร้ายทำลายไปทั่วจากครอบครัวจากคนรัก เด็กน้อยเดินขึ้นรถ ด้วยเดียงสาจะพาหนูไปไหน คุณหมอบอกหนูเป็นคนไข้ ต้องแยกตัวไป จากทุกคน กี่คนที่เดินจากไป กักตัวไว้ที่โรงพยาบาลสนาม คิดถึงคนทางบ้านอีกไม่นานคงได้กลับไป กี่คนที่สูญเสีย ใจอ่อนเพลียกับโรคร้าย หวังไว้อีกไม่ไกล เจ้าโควิดร้ายจะสูญพันธุ์ ขอบคุณครับ พวกเราวง Superblack ทำงานเพลงสร้างสรรค์ผลงานเพลงด้วยตัวเองนะครับแล้วก็บทเพลงที่ นำมาเล่นในวันนี้ก็เป็นบทเพลงของวง Superblack นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วงให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายนะครับ กำลังใจในวันที่มืดมนครับ เหมือนทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหว แต่หัวใจเรายังไม่หยุด ทุกชีวิตต้องดำเนินต่อไป แม้แรงกายจะอ่อนล้าเรียกหากำลังใจ ก้าวต่อไป ให้สุดทาง ขอกำลังใจ ให้กำลังใจ กำลังใจจากใครสักคน ขอกำลังใจ ให้กำลังใจ เปลี่ยนวันมืดมน เป็นสดใส ขอกำลังใจ ให้กำลังใจ กำลังใจจากใครสักคน ขอกำลังใจ ให้กำลังใจ เปลี่ยนวันมืดมน เป็นสดใส ขอกำลังใจ ให้กำลังใจ กำลังใจจากใครสักคน ขอกำลังใจ ให้กำลังใจ เปลี่ยนวันมืดมนเป็นสดใส ขอบคุณครับ
เนื้อหาดีไหม
หนุ่มร้องบ้างสิมาด้วยกันแล้วก็ร้องด้วย
เอาบังเลยผมให้บังวันนี้
เราดีดง เล่น เราเล่นได้ไหม
ร้องไม่ได้เล่นได้อย่างเดียว มีนักร้องไหมครับโดยดง
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน
แล้วตีเล่นได้นักร้องไม่มาวันนี้
ให้คุณอาเขาส่งสัญญาณด้วยให้เราเลิกเล่นตอนไหนบอกด้วยนะครับ
ของผมไม่ไล่ไม่เลิกนะ
5 โมง อ๋อครับผม
ครับได้ครึ่งชั่วโมง